3 ค่ะ
ที่ 3 นะครับเนาะ
ค่ะ วันที่ 3 นี่ก็มีคนแจ้งเข้ามาเนาะค่ะ แจ้งเข้ามาเพิ่นถืกรางวัลที่ 4 สามใบค่ะ รางวัลที่ 4 สามใบก็คือคุณแม่สวิตบุญชูเนาะค่ะ รางวัลที่ 4 เพิ่นถืกเลขมี 512 115 ค่ะ ที่เพิ่นถืกฮู้จักบ่ย้อนหยังนี่ล่ะ คนเฮาบุญบ่ท่อกันเนาะ แล้วก็เดาบ่คือกัน <laughs> เพิ่นฟังปู่เว้า อันนี้ก็ได้
ค่ะ
เพิ่นก็เว้าให้แม่ครูฟัง ที่แม่ครูได้ฮู้จัก เพิ่นก็เว้าว่า ปู่เว้าว่ามีแข้ว 32 เล่มจั่งซี้ แล้วบัดนี้ของพ่อเหลืออยู่แค่ 17 ว่าซั่น
32 เล่ม
เพิ่นก็ 32 ลบ 17 อันนี้คือความคิดเพิ่นเนาะค่ะ ลบออกเลยเหลือ 15 ว่าซั่น ลาวเลยไปซื้อเลข 15 ท้ายซื่อๆเด้ เลยไปซื้อ 15 ค่ะ
แข้วนี่หมายถึงแข้วองค์ปู่บ่แม่
เออ แข้วองค์ปู่ ภาษาไทยก็ฟัน
จ้า ปู่
ฟันมี 32 ซี่
เออ
มันหล่นลงหมด ปู่ว่าเหลืออยู่ 17 ซี่ บัดนี้เพิ่นก็เลยเอา 32 ไปลบ ไปลบ 17 ก็เลยเหลือ 15 บัดนี้ผู้เพิ่นถืกเด้นี่ แม่สวิตเพิ่นถืก เพิ่นก็เลยว่า เอาไปลบ แม่ก็เลยได้ 15 ซั่น แม่เลยไปหาซื้อลอตเตอรี่ 15 ล่ะ ก็บ่ฮู้จักดอกว่ามันสิถืกรางวัลใด อันนี้คือ นี่ล่ะดวงของคนเนาะ
ครับ
เพิ่นเลยไปหยิบจับได้ถืกรางวัลที่ 4 สามใบค่ะ เป็นเงินแสนกว่าบาทค่ะ เพิ่นก็โทรมาแล้วล่ะค่ะ ร่วมบุญนำแม่ครูเรียบร้อยเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยเว้าให้ฟังว่าถืก 512 115 เอาผู้ใดมีเลข 115 ให้ไปตรวจลอตเตอรี่ด่วนเด้อค่ะเด้อ บางเทื่อบางทีอาจสิเป็นรางวัลที่ 4 <laughs> มันหลายผู้หลายคน มื้อวานนี้รางวัลที่ 3 รายงานโตมาเนาะค่ะ
ครับ
เหลือรางวัลที่ 2 เพิ่นก็โทรมาอยู่ค่ะ โทรมาแต่ว่าเพิ่นว่าให้ไปขึ้นเงินก่อนเด้อว่าซั่น ค่ะ
ทำธุระก่อน
เออ ทำธุระให้เรียบร้อยว่าซั่นว่า
ของวันตรวจยังไม่เสร็จ
เออ ของวันตรวจยังบ่เสร็จ
<laughs> นั่นล่ะ ปู่ว่ามีรางวัลใหญ่ในกระเป๋าอยู่เนี่ย
นั่นล่ะ บ่แน่ละเนาะ
ค่ะ
เฮาซื้อเสี่ยงไว้จั่งซี้ล่ะ มัน
เออ แต่ชวดชวด ถืกแน่ ถืกแน่ ไหนวะ ถืกแน่วะ บ่ทันบอกว่าสิถืกวะ บ่ทันได้บอกเลยจักเทื่อเลย งวดนี้พ่อบ่ทันบอกเลยจักเทื่อ ไม่มน ไม่มน ปู่ตาด่วนว่าซั่นว่า มาตัดสินด่วนว่าซั่น สิตัดสินหยัง เอ้า ว่าแม่นเขาชกมวยว่าซั่น อยู่ข้างล่าง ว่าได้แท้มันว่าเสียต่อยพ่อ โอ้ สิมาแข่งกับพ่อสู้พ่อบ่ได้ดอก ป่าช้าฟ้อนกู้จู้กลางจางจังค่ะ จอยกะจอยกะดอ จอยกะจอยกะดอ มันว่าคือพ่อเก่งเด้อ ฮึบฮึบฮึบเด้อพ่อเก่ง ว่ามันธรรมดานะ อ๋อ มื้อนี้วันที่ 3 นะลูกนะ
ครับ
เป็นวันที่ 3 ใกล้จะถึงวันที่ 9 แล้ว วันที่ 3 ใกล้จะถึงวันที่ 9 แล้ว เออ 3 วันที่ 3 หมดมื้อหมดเว็น เก้าก็เก้าหมดมื้อหมดเว็น พอมันมีความหมายไปนะถือว่ามีความหมายวันที่ 9 วันที่ 9 วันที่เอาปู่ชีปะขาวขึ้นหอ ขึ้นหอเลขที่ 998 อันนี้บ่ได้บอกเลขเด้อ บอกเรื่องหอปู่ชีปะขาว เลขที่ 998 เพราะว่าครบรอบปีรอบเดือน วันที่ 9 ธันวา พ.ศ. 2564 ปีกายนี่ 63 แม่นบ่
ครับ
63 แล้วก็มา 64 มันก็เลยครบปี จำไว้นะลูกนะ ทุกวันที่ 9 ธันวา จะได้ร่ำฉลองบายศรีถวายเพิ่นนะลูกนะ สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้ค้ำผู้คูณให้ลูกให้หลาน ชาวบ้านชาวเมืองให้ได้อยู่ชุ่มกินเย็น ให้ได้มีกินมีใช้ ให้ลูกหลานได้มีความหวัง แต่ว่าบางเทื่อบางทีลูกหลานก็เฮ็ดพลั้งเผลอไป ด้วยการขาดสติ ด้วยการไม่มีสติยับยั้งชั่งใจ บางเทื่อบางทีเห็นเพิ่นได้ก็อยากได้นำเพิ่น ทุ่มจนหมดโตก็มี ทุ่มคักทุ่มแน่ขี่จักรยาน บัดที่แรกต่อไปบ่ได้ขี่ซ้ำจักรยาน ไปปะยางเพราะว่ามีหอดเงิน เอาไปเอาว่าซั่น ซื้อเลขหมดว่าซั่น โอ๊ย จักรยานก็ได้ จักรยานก็เป็นเหตุนะลูกเนาะ
จ้ะ
แม้แต่มอเตอร์ไซค์คือกันนั่นล่ะ เพราะว่าหมดดอกงวดบาดนี้ว่าซั่น มันเป็นหยังคือสิว่าหมด เอาเงินไปซื้อเลขหมดว่าซั่น งวดรถบ่ได้ส่งดอก ก็จั่งส่งก็ได้ตั๊ว วันที่ 15 16 ก็จั่งส่งก็ได้ตั๊ว เขามาสิได้อยู่ เออ เอาซะก่อน พอบ่ทันปล่อยหยังว่าวันที่ 15
บ่ทันได้ปล่อยเนาะ
บ่ทันปล่อย ปล่อยก็สิว่าหลายโตอีก ขี้คร้านฟังคนจ่ม
จ้ะ
บ่อยากฟัง บ่บอกเลขบอกเบอร์ผู้ใดดอก เซาบอกเลย
หาที่ 15 แล้วปู่เนาะ
หา 15 อย่างเดียว 15 ก็ 15 โพด 15 เกินดอก เห็นว่าก็ได้ ก็สิ 15 โลดติพ่อ ก็สิว่า โอ้ย ไปติ ก็สิว่าปล่อยแต่มื้อวันที่ 3 นี่ติพ่อว่าซั่น ว่า ยังว่าปล่อย 15 15 ก็ยังว่า วันที่ 9 เลยพ่อ 9 ซะซั่นพ่อ 9 ปล่อยบ่ว่าซั่น ก็ยังว่าปล่อยวันที่ 15 ก็ยังว่าบ่รู้เรื่องลูกหลานก็ได้
จ้า
ปล่อยเที่ยงเดียวเขามาแบบมันตัว บ่หลายปากหลายความ ผู้ใดสิเป็นจั่งใดก็ตาม ปล่อยมื้อวันที่ 15 เที่ยงเดียว ได้ก็ได้ บ่ได้ก็ได้คือเก่าน่ะ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ บ่ได้ก็ได้คือเก่าว่าซั่น เออ อยากซื้อตัวเดียวก็ซื้อไปโลด รอวันที่ 15 ตัวเดียวโลด ให้มันแล้วมันทั่ว บ่ต้องไปซื้อตัวอื่นบัด
จ้า
เออ ซื้อวันที่ 15 โลด ให้มันแล้วมันทั่ว เราไม่เราไม่
จ้า
พ่อชอได้แม่ว่าชอก็ยังว่า ซื้อตัวเดียวโลด คันว่าอยากหมดหลาย หันน่ะจม จมปิดจมแปดจมร้ายจมร้ายโต เออ เท่าบอกแล้วนะว่า บ่บอกเลขผิดแล้ว แม่นบ่อีนางนางเนาะ บ่ต้องไปหาชื่อหรอก หาชื่อ 15 โอ้ วันที่ 15 อ้า จากนั้นอีหยังล่ะ กันยังว่าบ่ทันบอกเลข กันยังว่า มื้อนี้เป็นวันที่ 3 แม่นบ่อีนางปังกอย
จ้า
ช้าหมดมื้อหมดเวร ช้าหมดมื้อหมดเวร ไม่ใช่โอเคนะ วันนี้วันที่ 3 นะลูกนะ วันที่ 3 จำไว้แล้ว วันที่ 9 วันที่ 9 วันฉลองหอปู่ชีผ้าขาว เอาองค์ปู่เพิ่นมาสักการะบูชา เออ ได้ลูกรุ่นลูกรุ่นหลานได้กราบได้ไหว้นะลูกเนาะ ที่หอปู่ชีผ้าขาวเลขที่ 998 มาละ เพราะฉะนั้น ลูกหลานผู้เคารพบูชา ก็ได้มากราบมาไหว้มาคารวะ บางเทื่อบางทีอยู่ไกลนะลูก มาบ่ได้ก็อธิษฐานจิตเด้อลูกเด้อ ด้วยบุญบารมีปู่ชีผ้าขาวพร้อมปู่ตา คอยปกปักรักษา รักษาลูกหลานบ้านเมืองให้อยู่ชุ่มกินเย็นทุกผู้ทุกคน โปรดภายชาวโลก ให้ลูกหลานได้สร้างวัดสร้างวา ขุดน้ำบ่อก่อศาลา สร้างโบสถ์ก็บ่ทันแล้ว สร้างประตูโขงก็บ่ทันแล้ว สร้างรั้ววัดก็บ่ทันแล้ว สร้างพระสังกัจจายน์ก็บ่ทันแล้ว แล้วแต่งตราพญานาคเจ็ดเศียรสององค์ กำลังบูรณะ พ่อว่าทำหลายสิ่งหลายอย่าง ที่วางงานไว้ให้อีนางหล้าเฮ็ด พร้อมทั้งหอระฆังดังก้องก็แล้วแล้วนะลูกเนาะ หอระฆังก็แล้ว พญานาคก็แล้ว เออ อีนางหล้าว่ามันได้ใช้งบหลายเด้พ่อว่าซั่น เอ้า คันสร้างผู้เดียวมันก็บ่แล้วหลายพ่อ คันบ่โผดผายลูกหลานชาวโลกว่าซั่น อีนางหล้าก็มาอ้อนวอนขอพรนะลูกเนาะ ขอเพิ่มพาบารมีบุญเก่าบุญใหม่ที่อีนางหล้าสะสมบุญมา ขอให้โผดผายชาวโลก ขอให้โผดผายเอฟซี อยากให้เพิ่นได้นำอีพ่อว่าซั่น อยากให้เพิ่นได้นำผู้ตกทุกข์ได้ยาก พอได้เฮ็ดได้สร้างไปนำกันนะพ่อว่าซั่นว่า เอา พ่อก็เห็นสมควรพิจารณาอยู่ดอก วันที่ 15 พุ้นล่ะ จั่งสิเว้ากันใหม่ เออ จั่งสิตัดสิน แต่ว่าค่าครูค่าค่ายก็เฮ็ดเข้ามาแล้ว คันอยากได้ก็ได้ ค่าครูค่าค่ายยังนั่งทอรอแท้แล้ว นั่งทอรอแท้แล้ว บ่ได้พ่อมื้อนี้คือเฒ่าแท้ เฒ่าเอ้ย มาสร้างเฒ่ากระดอกกระเดือแท้ เฒ่าแล้วบ่แล้วยังสิเฒ่าอีกอยู่กันหยังวะ เว้าเท่าไหร่แฮงเฒ่าเด้อ โอ้ย อีนางกังกอย เอ้ย อีนางกังกอย
จ้าปู่
ไอ้นั่งกังกอยถือแต้งค่ายถือว่าเนาะเมื่อเว้นเนาะไอ้นั่งกังกอยอย่าลืมนะวันที่เก้าอะนะ
จ้าปู่
จำได้บ่ล่ะ
จำได้อยู่จ้า
แฮ วอ้อมแฮวอ้อมหอ
จ้า
วันที่เก้าอย่าลืมแฮวอ้อมหอ
จักรอบละ
แห่สามรอบก็ยังว่า
จ้า ขันหาแต่งบ่ปู่
เอาก็แต่งขันตัวบ่แต่งจังไดขันหาสิแต่งขันสองขันไม่รู้ติขันสองแต่งขันห้าเออแล้วก็แห่สามรอบหอปู่ชีปะขาวสามรอบ
ค่ะ
ร่วมแรงร่วมใจกันเฮ็ดสวยๆงามๆแล้วเรา
จ้า
ดีแล้วล่ะได้มาสักการะบูชาค่ายอีนางกองกอย536นี่ว่าถือว่าบ่ถือบ่ถือขาดจักบาท536ขาด3บาท
อืม
ขาดที่3บาท ขาด3บาทเอามาใช้ค่ะให้มันครบเออคันบ่ใช้ก็บ่แล้ว3บาทก็เป็นเงินเป็นทองรู้ไหม
อืม
คันขาดบาทนึงเขาเอิ้นว่าพอบาท
จ้า
คันมี3สลึงเขาเอิ้นว่าบ่พอบาทคันเอาใช้อีกบาทนึงครบตัวนี้บาทครบบาทตัวนี้อันนี้คือกัน มันว่าครบมันขาดอยู่3บาท
จ้า
ค่าย536บาท
จ้า
บาทนี่536ใช้แล้ว เอามาใช้อีก3บาทมันเป็นเท่าไหร่บาท
539จ้ะปู่
เออแม่นบ่
จ้า
เออพ่อกับว่าได้หนังสือปานไหนเนาะเออเลขกับว่าท่านได้บอกลูกบอกหลานคือว่านั่นล่ะ
<laughs>
นั่นล่ะก็ใช้ค่ายให้มันถือเท่านั้นล่ะเออใช้แล้วก็แล้ววิ่งล่ะใช้แล้วมันก็ถือเด้อล่ะแม่นว่า
จ้า
คันว่าใช้มันบ่ถือเด้อใช้ให้มันถือแล้วลูกเด้อ
จ้า
เออคันใช้บ่ถือมันก็บ่ได้ดิ
จ้า
มันบ่คิวมันบ่ได้อีนักนกแกงแว้นแกแก้ท้องไปห้องอยู่วังไรเนาะบาดนี่อีนางนกแกงแว้นพ่ออยากไปหาอีพ่อแล้วนางแอลกูหันล่ะอีพ่อนางหายคือเด็กหน่อยมาช่างเป็ดอีนางนกแกงแว้นไอ้ว่าเขาบอกว่าไหว้ภูเขาหวยไหว้ภูเขาหวยวันที่เก้าว่าท่านว่าพ่อถึงไม่ขึ้นร้องเพลงได้ว่าพ่อไปหนังถือว่าได้เลยเขาร้องว่าก็จะของยังมีนะยังมีนะมีรางวัลนะใครร้องดีพ่อจะมีรางวัลให้นะพ่อจะมีรางวัลให้วันที่16โอเคไหม
จ้าโอเคจ้า
โอเคไหมถ้าใครร้องได้
จ้า
พ่อมีรางวัลให้นะประมาณเท่าไหร่ผู้ใดร้องได้แล้วพ่อมีรางวัลให้วันนี้เรายิ้มเราด้วยสิไปชอบ หาได้รางวัลที่หนึ่ง
ครับ
ได้แค่รางวัลที่ห้านึงว่าซั่น บาดนี้สิไปร้องหามาได้รางวัลที่หนึ่งว่าปู่ขอหวยว่าซั่น
ครับ
ก็ลองดู ลองดู ลองดูหามันได้นะลูกเนาะ
ครับ
ไว้แต่งประรำพิธี ให้ปู่เททอง มาเปิดให้เด้อ เออ มาสวดให้เปิดให้ ได้อยู่ดอก เออ มื้อฉันวันดี วันที่ 9 มื้อฉันวันดี เออ ในเดือนธันวาคม ได้อยู่ดอก เออ วันที่ 16 เออ รอสักก่อนลูก บ่ทันฮอดมื้อเด้อ
ครับ
บ่ทันฮอดมื้อฮอดเว็น อย่าใจฮ้อนนะ อย่าฟ้าวพากันซื้อหลายเขา ซื้อหลายก็หมดเงินหมดคำ อดเอาวันที่ 15 จั่งซื้อเสียเดียวมาแล้ว
จ้า
จึงว่าซื้อรำวิรำไรเห็นแล้ว ซื้อหลายมันก็เต็ม เห็นบ่บาด ไม่มองซื้อบ่บาด พากันซื้อแต่หัวปีแล้วมันก็เต็มหมดทั้งตัวเลยบาด บาดนี้ผู้ใดมาขายบอกว่าจะซื้อแล้ว พอให้ซื้อวันที่ 15 ซื้อ 15 อย่างเดียว
ลอตเตอรี่มาก็บ่ต้องให้เขาแล้วเนาะปู่
เออ บอกว่า 15 อย่างเดียว
จ้า
บอกจังซั่น
อย่าหามาขายเด้อเนาะปู่
จะมาขายว่าซั่น
จ้า
ให้ขาย 15 อย่างเดียว
ค่ะ
บอกเขาจังซี่แล้ว
ค่ะ
เราอึ้งจะขาย เพราะว่าจังซั่น เพราะว่าซั่น เออ มันสิมีหม่องซื้อสิว่า
สิเอามื้อเดียว
ก็ยังว่าบ่ทันบอกเลย บอก 15 อย่างเดียว โอ้ มื้อเดียว
จ้า
บอกมื้อเดียวเท่านั้นน่ะ
จ้า
มันจังบ่หลายโตแม่นบ่อีนางกองกอง
จ้าปู่
พูดน่ะ วันที่ 15 อีกพู้นน่ะ ก็สิได้ไปเติมรถ ก็พอดีกว่า บอกก็บอกวันที่ 15 เติมรถก็เติมวันที่ 15 แม่นบ่
จ้า
เฮ็ดหยังเฮ็ดให้มันแล้ว 15 เทื่อเดียว
จ้า
จังบ่ยากบ่ช้าบ่รำริรำไร เออ เลขเบอร์ คันบอกไปพัดว่าพ่อบอกหลายตรงหลายโต รายวันก็บ่ต้องบอกดอก คืออยากซื้อหยังก็ซื้อโลด ย่างตามต่อโลด โลดก็ซื้อเอาโลด ตีนเป็นหา โอ้โห ตีนเลย เร็วดี ก็เป็นขี้มาทาง เราก็สิตีเอากันตัว ถ้าเราถือว่าพ่อบอกรู้ ย่างตามต่อเมื่อนั้นได้เอา ขี่รถล้มเอาท้ายรถไปโลด บ่ต้องมาถามพ่อดอก ผู้ใดตกบันไดก็ไล่เอา เมื่อจักขันตกจักขันก็ไล่เอา มันจังบ่งะ ตำบักหุ่งกินเผ็ดแล้วก็ไล่ว่าบักพริกไม่จักหน่อย เออ จะพากันไปหาซื้อเอาโลดบาด บักพริกนี่แปด ใส่บักกอกสองหน่วย 82 บัดว่าอีกละ ก็สิว่าเว้าหลายโตอีก พากันไปนอนฝันตีเอา ตีว่าเป็นกันแล้วว่างหน้ากันกับผัวอยู่หั่น มึงมาตีคิ้วใส่กู ว่าตีคิวนี้ใช้กูต้องหนึ่งแล้ว เออคิวว่าเป็นมึงได้พัชวา เออพักตีเอาว่าเอาอยากอะไร มาจังว่าอยากมาจังว่าหลายๆโต อยากกินก็กินอยากท่านก็ท่านบ่ท่านก็แล้วแต่ ไม่สนใจไม่ใช่อารมณ์ พอคือพอใช้อารมณ์จากนอนได้ว่าท่านว่า เออกับคุณนาบอกก็ชาราพาลูกหลานทางแปลงก็มีหลายลูกเออ ได้กะเฮ็ดว่าได้กะเฮ็ดคือเก่านั่นล่ะผู้ใจใช้คาถา ผู้ใจว่าใช้คาถาแม่นไม่เงินกับว่าอยากเฮ็ดว่าอยากทำเพราะว่าเขารักจิตเขารักใจตั้งจิตตั้งใจกันเนาะลูกเนาะ
จ้า
ที่ห้ามความคิดคนก็ห้ามบ่ได้ เพราะว่าของมันนี่แล้วแต่บุญสินท่านไผมันอยากเฮ็ดก็เฮ็ดบ่อยากเฮ็ดก็บ่เป็นหยัง เฮ็ดก็ได้แก่เฮา คือกินข้าวเฮากินเฮากะอิ่มบ่ฮ้อนไปอิ่มท้องเขาพุ่งผู้บ่กินสำคัญ แต่ของกินแต่ของกะอิ่ม ผู้บ่ได้กินเขากะบ่อิ่มมันเป็นจังซั่นเด้คือเฮากินเฮาทานเฮาเฮ็ดเฮาได้ ผู้อื่นนั่งเบิ่งเขาก็บ่ได้นำเฮาเด้อลูกเด้อ เพราะฉะนั้น สอนให้ลูกหลานรู้จักกินจักทานรู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดีให้มีสติปัญญา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮ็ดหนังลงไปให้มีสติปัญญาก่อนสิหยิบก่อนสิจับก่อนสิคิดหน้ามาหลังก่อนสิเว้า ออกเอ่ยเผยวาจาอีหยังก็ตาม ก็สิเว้าอีหยังออกมาแล้วลูกเด้อคำเว้าคำจา เป็นครูบาอาจารย์คำเว้าศักดิ์สิทธิ์แล้วลูกเด้อ เว้าบ่ดีก็ได้แก่เจ้าของ เว้าดีก็ได้แก่เจ้าของลูกคิดดีก็ได้แก่ตัวคิดชั่วก็ได้แก่ตัวเหมือนกันบ่ได้แก่เขาเด้ เออสาปแช่งเขาโตเฮาได้รับ มันเป็นจังซั่น เพราะว่าอย่ามีจิตอกุศล ผู้ใดสิเฮ็ดหยังเฮ็ดไปหน้าที่คนมันบ่คือกันนะลูกเด้ออย่าไปก้าวก่ายสิทธิส่วนบุคคลอย่าไปก้าวก่าย แล้วแต่ใจไผมันผู้ใดสิเฮ็ดหยังเฮ็ด ครูบาอาจารย์คือกันนะลูกเด้อ อย่าบุยคุณครูบาอาจารย์ นั่นล่ะควรกราบควรไหว้บ่แม่น อยากเว้าหยังก็เว้า พิงพักจิตอยากถาบอยากแทงเว้าไปทั่วทีทั่วแดนบ่แม่นเด้อลูก จักน้อยก็ตกถึกเจ้าของมันสิยาก เว้าก็เว้าง่าย ชี้ช้างร่างไหวลูกค้าเทวดาคันเว้าถือคอนอถูกต้องก็เว้าง่าย คันผิดเพียงเดียวเท่านั้นล่ะผิดหลายก็ลูกแก้ยาก พ่อสิบอกให้แก้ยากที่สุด เพราะอยู่นำคำปากคำเว้าและกับความคิดเจ้าของเว้าไปแล้วมันเอาคืนบ่ได้ นั่นล่ะคำเว้าเจ้าของขาเจ้าของก็มีผู้รังคม เพราะฉะนั้นคิดดีทำดี คิดดีทำดีบารมีจึงจะได้เกิด ผู้ละคนบ่เกิดก็ตามแม่มันเถาะว่าซั่นว่า แล้วแต่ว่าสิเกิดเถาะบารมีว่าซั่น ผีช้างนางไม้กูก็บ่ย้านดอกว่าซั่น เว้าไปดิ เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนนะ ระวังผีหวิดปากมิดปากเบี้ยวนะ เอาคืนบ่ได้หลาย แม้แต่หมอยังเอาคืนไม่ได้เลย บางเทื่อบางทีเว้าไปทั่วทีปทั่วแดน เว้าผิดที่ผิดภูมิมันก็บ่ได้ลูก เพราะว่าสิเว้าเอาแต่เจ้าของ เอาแต่ฮู้เจ้าของ ผลศีลทานบ่เคยกินบ่เคยทาน ชาติก่อนก็บ่เคยสร้าง ชาตินี้ยังมาเฮ็ดอีกอยู่คือเก่า สัญชาตญาณเก่ายังเหลือเหมือนเดิม ถ้าสัญชาตญาณเก่า เคยสร้างบุญทำบุญ ใจก็สิเป็นกุศลไปนำเด้อลูกเด้อ ถ้าสัญชาตญาณเก่า ความเก่า สันดานเก่าบ่ดับบ่ดี เกิดขึ้นมาชาตินี้ยังมีสันดานเก่า ให้สร้างความชั่ว ให้พูดสิ่งบ่ดี อคติต่อผู้ต่อคน ไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกิน ผู้ลางคนคิดไปจังซั่น ผู้ลางคนเขาตั้งจิตภาวนา ผู้ลางคนตั้งใจ โอ้ย ดีใจนำเพิ่นเนาะ เพิ่นได้เฮ็ด เพิ่นได้สร้างด้วยบารมีเนาะ ปานใดผู้ข้าสิมีโชคมีลาภเนาะ มาขออ้อนวอนขอไหว้เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ล่ะพ่อเอ้ย คันได้ผู้ข้าก็สิซอยเฮ็ดซอยสร้างคือเก่าว่าซั่นว่า นั่นล่ะ ผู้บางคนคิดดีทำดี เพิ่นก็ประทานพรให้ไปเรื่อยๆ เด้อลูกเด้อเพราะว่าบุญศีลทานคนมันมาบ่เท่ากัน
ครับ
มันก็เลยบ่ได้พร้อมกัน คันมันได้จุด 38 มันก็ระเบิดหมดทีปแล้วเนาะ นั่นล่ะ เพราะฉะนั้นก็มีวิธีบังเนาะ ก็เบิ่งพิจารณาเอาเด้อลูกเด้อ
จ้า
พิจารณาเบิ่งบางเทื่อบางทีก็ไปเข้าในปอกในฝัน ผู้ลางคนก็ว่ามาบอกกูเฮ็ดหยัง บอกกูบ่ผิด อันนั้นมันก็เกิดจากจิตเจ้าของนะลูกเด้อ บางเทื่อบางทีจิตเฮาบ่ได้ ไปเข้าฝันไว้แต่ผีสางนางไม้ก็ไปตั๋วก็มีนี่ บ่แม่นว่าสิไปบ่ตั๋วเด้ บางเทื่อบางทีก็สิงสถิตตัวหน้าตัวหลังเป็นอันนั้นเป็นอันนี้มา แต่ก็บ่แม่นนะลูกเนาะ
ครับ
นั่นน่ะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นก็เลยเสี่ยงไว้ เสี่ยงไว้ก็ได้พ่อ เสี่ยงไว้ก็ได้ เขาใกล้สิขายเราได้พอวันที่ 3 แล้ว จักหน่อยเขาก็ขายไว้พ่อว่าซั่น บอกจักหน่อยบ่ได้บ่พ่อ ก็ยังว่าวันที่ 15 ก็ยังว่า วันที่ 15 อันเจ้าจ้อเนี่ยคือวันที่ 9 อันเจ้าจ้อเนี่ยคือวันที่ 9 หอปู่ชีปะขาว 998 จำไว้ว่าลูกเด้อ หอปู่ชีปะขาว 998 ฉลององค์ปู่ชีปะขาวขึ้นหอ วันที่ 9 2563 มื้อขึ้นเนาะลูกเนาะ มื้อขึ้นหอปู่ชีปะขาววันที่ 9 ธ.ค. ธ.ค. แปลว่าธันวาคม 2563 ว่าพอคือจำแม่นเลยว่าแม่นจังไหนมันครบรอบปีรอบเดือนอีนางกองกอยจำได้บ่
จ้า
นั่นว่ะ แกองค์ปู่ชีปะขาวมาขึ้นหอขึ้นหงส์มาลูกเนาะ มาขึ้นหอมาขึ้นหงส์ วันที่ 2 สองหลัง
อืม
วันที่ 2
อืม
มันเป็นจังซั่นได้
อืม
จังซั่นล่ะวันที่ 9 วันที่ 9 อย่าลืมเด้อ มาบ่ อีนางกองกอยกับว่าท่านฝันน่ะ เดี๋ยวเฝ้าไปฝัน แล้วไปหาฝันไปทั่วที่ทั่วแดน นอนฟังเสียงโกนบอก สี่ยเอกอยู่ โกน มันว่าแม่นบอก สี่ยเอกโกนได้ว่าจัง อีนางกองกอยไม่โกนบอก สี่ยเอกว่า ผมอยากไล่ขึ้น เขาจะหาอยากหาว่าเอาแต่ผม ผู้หญิงกับผู้ชายโกนบ่คือกันเนาะ แปลกก็ได้บอก สี่ยเอกโกนแบบนี้ อีนางกองกอยโกนแบบนี้ ว่า สี่ยเอกโกนเสียงเก่า ว่า สี่ยเอกโกนนะ แต่อีนางกองกอยโกนบ่คือกัน ผู้หญิงคือโกนบ่คือกัน แปลกคือไร เสียงโกนบาดน่ะ ปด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  บ่อยากเห็นคักคัก ถ้าพ่อบอก สี่ยเอกอยากว่า อีนางกองกอยมาโกนบ่คือบ้านคือเมืองเขา โกนมาจังไหนพอเว้าให้ฟัง สิฟังอยู่สิจัก มันเป็นตาอายคน แง่ คือแล้วกัน
อืม
ว่าซั่น
อืม
เออ อีนางกองกอยกับโกน ว่าทางโกนว่าโกนคือบอก สี่ยเอก โกนคนละเสียงกันนะว่า เออ นอนนำกันเราว่าโกนคือกันเนาะ ว่าได้แท้ เพราะว่าทั้งเอกเบิ่งอยู่ โอ้ ทั้งมือโกนบ่คือกัน โอ้ บอก สี่ยเอกกับโกน อีนางวัน อีนางกองกอยโกน ว่าจังซี่ว่า เสียงโกน อีนางนกเจี๊ยบกับโกนคือกัน โกนคือกันกับอีนางกองกอย จังไรจะไปโกนจังถัง แปลกคือเรื่องนะ โกนก็จากไรคือกันนั่นล่ะ ผู้ใดก็ได้มาหาเฮงแฮงโกนเป็นตาย้าน โกนบ่คือบ้านคือเมืองเขา แฮงโกนเสียงดังเลย ว่าซั่น ป๊าด คือว่าหาให้มาโกนเสียงดังค่ะ โกนเสียงดังอีหลีว่าหาให้ ว่าที่เขาคนผู้ใหญ่มาโกนแฮงแท้เขาว่า ว้าย มาโกนไปตาย้าน มาหาให้ มาว่าเดี๋ยวถ้าฟังแล้วมึงแล้ว ฟังแค่โกนมาหาให้โกน โกนนักเลงพร้อมเลย โกนเสียงดังฟังชัดอยู่ได้ มาโกนเป็นตะคริวแท้พ่อว่า ป้าที่เขา ผู้ใดสิไปนอนนำได้แห้งป่าน
คนให้ฟังใหม่นะปู่
โอ้ย มาโกนคักโกนแน่ โกนสะเทือนบ้านสะเทือนเฮือน ทั้งพ่อประตูปิดบ่อยู่ปานใด เออ เสียงมาหาแฮงโกนออกมาบาดตายแท้ พ่อว่ามันยังดังแทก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  พ่อไปทองเบิ่งป้าเขาเอาว่ะ มาทัน ปั๊บ มาโกงข้อโกงขาดอกกาดูหนักกันนังว่ะ เว้าเรื่องโกนนะ บ่ได้เว้าเรื่องเลขหรอก เว้าเรื่องคนโกง ว่าไม่แนวที่เว้าว่าเอาเรื่องคนโกงเท่านั้นล่ะ มาหาแฮงกะโกนอีกแบบนึง บักเสี่ยเอกกะโกนอีกแบบนึง อีนางกองกอยบัดโกน ว่าซั่น ว่ามันใจสิขาด โอ้ย จะโกนไปจังไหน จังไปโกนจังซั่น หาลางเทื่อกะตกร่องเนาะ เออ ว่าซั่น โอ้ย มาว่าจังซั่น ตกร่องกะมันหาลางเทื่อ มื้อนี้โกนจักคน พอโกนสามโตเท่านั้นล่ะ โอ้ โกนสามคนเท่านั้นล่ะ เออ บ่ได้บอกเป็นเลขเป็นเบอร์หรอก บอกเสียงโกนซื่อๆ ขาวมีบ่พอ มีก็ยังว่า บ่มีจังใดก็ยังว่าวันที่ 9 สิจัดงานอยู่ ก็ยังว่าวันที่ 9 น่ารัก
ครับผม
ให้อยู่ดีมีแฮง เจ้าผู้ทุกคนให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรงเด้อลูกเด้อ
ครับ สาธุ สาธุ สาธุ
มีแฮงเด้อ มีแฮง
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง สี่ยเอกพารวยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สี่ยเอกสวัสดีครับ